วันนี้ข่าวแรกของเราในช่วง Rama Update ครับ เรื่องราวของโรคปลายประสาทอักเสบนั่นเองนะครับ แพทย์ก็ออกมาเผยครับว่ามือนะฮะรวมไปถึงเท้าถ้าชาแล้วก็อ่อนแรงเนี่ยนะครับอาจจะเป็นโรคนี้ครับอาจารย์และที่สำคัญ
อืม
ถ้าเกิดแผลแล้วก็อาจจะรักษาค่อนข้างยากด้วยครับ
ครับผม
นายแพทย์สุพรรณศรีธรรมาครับอธิบดีกรมการแพทย์เผยถึงอาการชาอ่อนแรงปลายมือปลายเท้านะครับก็ระวังโรคปลายประสาทอักเสบระบุว่าพบมากในผู้สูงอายุครับแต่คนอายุน้อยเนี่ยก็พบได้เช่นกันนะครับสาเหตุส่วนใหญ่เนี่ยว่ากันว่ามาจากการติดเชื้อครับเตือนว่าเป็นแล้วระวังอย่าให้เกิดบาดแผลหรือว่าฟกช้ำที่ปลายมือปลายเท้าครับควรรีบพบแพทย์ทันทีเพราะถ้าปล่อยไว้แผลเนี่ยอาจจะรุกลามแล้วก็รักษายากครับอาจารย์ครับ
ครับผม อืม ครับผม
ก่อนอื่นเลยครับอาจารย์เราก็ต้องมาพูดคุยกันก่อนว่าจริงๆแล้วตัวโรคเนี่ยมันคืออะไรครับอาจารย์โรคปลายประสาทอักเสบครับอาจารย์
ครับผม อ่า จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่อ่าส่วนใหญ่ก็จะมาด้วยอาการชา
ครับ อืม
คือหลายครั้งเราเจอเจอว่า เอ๊ะ ทำไมถึงมีอาการชาขึ้นมาอย่างเฉียบพลันเลยในกลุ่มคนบางกลุ่ม
ครับ
เช่นกลุ่มที่ขาดวิตามินบางอย่างอันนี้เราเจอบ่อย
โอ้ ครับ
ขาดวิตามินหรือขาดสารบางชนิดนะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ขาดวิตามิน บี ขาดธาตุนั่นธาตุนี่ที่เป็น trace element ต่างๆ
ครับ
แต่พบว่าในปัจจุบันเนี่ยสาเหตุนี้พบได้น้อยลง
โอ้ครับอาจารย์
เพราะอาหารการกินอุดมสมบูรณ์เหลือหลาย
โอ้โฮ
คุณผู้ชมได้ชม Rama Channel กันครึ่งค่อนประเทศเลย
ครับอาจารย์
ทำให้การรับประทานอาหารดีขึ้น
ดีขึ้นรับประทาน
โรคที่เกิดขึ้นจากการขาดสารอาหารเลยน้อยลง
ครับถูกหลักอนามัย
ถูกต้องนะครับแหมแต่ก็อีกอันหนึ่งที่อาจจะไม่น้อยลงแต่อาจจะค่อยๆเพิ่มทวีมากขึ้น
อา ครับอาจารย์ ครับ ครับ ครับ
คือกลุ่มที่เกิดจากพิษต่างๆ เช่นพิษของสารตะกั่วโลหะหนักต่างๆซึ่งอันนี้นะครับ
อ๋อ ครับครับอาจารย์
โดยตรงเลยเนี่ย พิษดังกล่าวจะทำให้เกิดการทำงานของระบบประสาทส่วนปลายเสียไปนะครับ
อ๋อ
แล้วก็จะเป็นที่ปลายมือปลายเท้านะฮะ
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็จะทำให้เรียกว่าเกิดอาการชาได้เช่นกัน
ครับอาจารย์
แต่ปัจจุบันก็เป็นที่เปิดเผยว่าอีกสาเหตุหนึ่งที่เจอบ่อยๆเลย
ครับ
แล้วพบมากขึ้นเนี่ย นั่นก็คือกลุ่มของอาการอักเสบ ซึ่งเกิดเดาว่าเกิดจากการติดเชื้อ
ครับ อ๋อ
หรือการอักเสบ
ครับอาจารย์
พิสูจน์ทราบโดยการดูในกล้องจุลทรรศน์เนี่ยพบว่ามีเซลล์เม็ดเลือดขาว
ครับ
หรือเซลล์ที่ตอบสนองต่ออาการอักเสบเนี่ยไปรุมล้อมอยู่บริเวณปลายประสาท
โอ้โฮ
นะฮะ
อ้าวอาจารย์แล้วอย่างงี้ถ้าพูดถึงเรื่องของอาการติดเชื้อที่บอกว่าอาจจะเป็นสาเหตุอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคนี้ปลายประสาทอักเสบเนี่ยนะครับอาจารย์
ครับผม ฮะ ครับผม
เชื้ออะไรครับอาจารย์
คือจริงๆแล้วเนี่ยมักจะเป็นการติดเชื้อจากเชื้อไวรัส
อ๋อ
อาจจะเป็นหวัด อาจจะคนที่ใส่เครื่องช่วยหายใจหรือติดเชื้ออย่างรุนแรง
ครับ อืม
แล้วเป็นไปได้ที่ว่าปฏิกิริยาของร่างกายเนี่ยไม่รู้ว่าตัวไวรัสโดยตรงเนี่ยตรงไปที่ปลายประสาท
ครับ อ๋อ
หรือว่าเป็นภูมิคุ้มกันของร่างกาย
ครับอาจารย์
ที่ตามไปเก็บจัดการเพราะไวรัสเนี่ยเขาจะเขาจะแอบไปในเซลล์ของร่างกาย
ครับ อ๋อ
แล้วไปแฝงตัวเสมือนหนึ่งเป็นพวกเรา
ครับๆครับ
แต่พอร่างกายเราจับเขาได้เนี่ย ร่างกายเรารู้แล้วว่าเอ๊ะเซลล์นี้มันถูกไวรัสแทรกแซงอยู่
ครับๆ
เข้าไปทำลายเซลล์นั้นปรากฏว่าทำลายผิด
อืม ครับ
บางทีทำลายแล้วกว้างขวางเกินความจำเป็นไปทำลายเซลล์ของร่างกายอื่นๆด้วย
อ๋อ ครับ โอ้โฮ
ที่ดูคล้ายไวรัสนั้น
ครับอาจารย์
ก็เลยทำให้เกิดอาการอักเสบของร่างกายส่วนอื่นตามมาได้หลังการติดเชื้อไวรัสบางชนิด
อืม ครับ มัน
นะที่เราเจอบ่อยที่สุดโดยสรุปก็คือน่าจะเป็นกลุ่มไวรัสนั่นเอง
อ๋อ กลุ่มไวรัสนะครับอาจารย์ครับ
นะฮะอืม
คราวนี้พบมากในผู้สูงอายุครับอาจารย์
ครับผม
แต่ก็บอกว่าพบในวัยอื่นได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นทำไมถึงเป็น
ใช่
เอ่อ ผู้สูงวัยเสียโดยมากครับอาจารย์
แน่นอนเลยผู้สูงอายุนะครับก็จะอ่อนแอหรือว่าร่างกายเนี่ยไม่แข็งแรงเท่าคนหนุ่มคนสาวนะฮะ
อืมครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่คนที่สูงอายุจะป่วยด้วยโรคมะเร็ง
ครับ
ป่วยด้วยโรคทางภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับหรือมีมีผู้สูงอายุจะมีเบาหวานความดันโลหิตสูงแทรกซึมด้วยเนี่ยแทรกซ้อนด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นเป็นปัจจัยเสริม
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
ที่ทำให้คนที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ยมีโอกาสติดเชื้อไวรัส
อ๋อ
ได้ง่ายกว่านะฮะในกลุ่มในกลุ่มคนอายุน้อย
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ภูมิคุ้มกันก็ทำงานกระพ้องกระแพร่งไม่ค่อยจะไม่ค่อยไม่ค่อยจะสมบูรณ์เหมือนเด็กนั่นเอง
ครับ อ๋อ ก็เลยพบในผู้สูงวัยได้มากกว่า
นะ ใช่ครับผม
คราวนี้อาจารย์มาพูดถึงอาการกันนิดหนึ่งครับ เพราะบอกว่าตัวโรคปลายประสาทอักเสบเนี่ยครับอาจารย์
ฮะ ครับผม
โดยปกติแล้วมักจะมีอาการก็คือมีอาการชามือชาเท้า แล้วก็มีอาการอ่อนแรงเนี่ยนะครับอาจารย์แต่ว่าคราวนี้ผมเชื่อว่าลักษณะอาการแบบนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะไปพ้องกับโรคอื่นๆได้อีกเหมือนกันครับอาจารย์
ครับ อ่า ใช่
เราวัดกันยังไงอาจารย์ว่าชามือชาเท้าหรือว่าลักษณะของกล้ามเนื้ออ่อนแรงในลักษณะนี้เนี่ยอาจจะเป็นโรคนี้แล้ว
ครับผม ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยพวกนี้จะต้องสอดคล้องกับเช่นถ้าพบภาวะดังกล่าวเนี่ยภายหลังการติดเชื้ออันนี้ก็ง่าย
ครับ โอ้ ครับ
เช่นเป็นหวัดนะครับหรือว่ามีมีอาการไม่สบายอยู่เนี่ย
ครับๆ
ซึ่งอันนี้พอจะคาดเดาได้
อืม
เวลาเป็นเนี่ยก็จะเป็นที่ปลายมือปลายเท้าเยอะ
ครับ
แล้วก็เป็นพร้อมๆกัน
โอ้
เป็นมักจะเป็นที่ทั้งสองข้างใกล้เคียงสม่ำเสมอกัน
ครับ
คือไม่ใช่เป็นที่ข้างใดข้างหนึ่ง
อืม
แต่ถ้าเราเจอตัวโรคที่เป็นข้างใดข้างหนึ่งเช่นมือชาข้างเดียว
โอ้ ครับ
นะหรือว่าเท้าชาข้างเดียว
ครับ
อันนี้เนี่ยก็ต้องสงสัยแล้วว่าเอ๊ะเป็นจากเส้นประสาทถูกกดทับซะมากกว่าเพราะว่าไม่เช่นนั้นถ้าเป็นจากภูมิคุ้มกันมันควรจะเป็นทั้งร่าง
อืม อ๋อ อ๋อ ก็คือต้องเป็นทั้งมือเท้าขวาซ้ายเลยนะครับอาจารย์
อ่า ใกล้เคียงกันหรือไม่ใกล้เคียงกันก็ควรจะเป็นมาพร้อมๆกันนะฮะ
อ๋อ ครับๆอืม
อ่าเช่นอันนึงแปดอาจจะอันนึงสิบอย่างนี้เป็นต้นระดับก็น่าจะใกล้เคียงกัน
ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นจากการกดทับหรือจากการอักเสบเฉพาะที่เนี่ยเช่นเป็นกลุ่มที่มีกลุ่มเบาหวาน
ๆอืม ครับ ครับ
ที่รัดปลายประสาท
อ๋อ
และทำให้เส้นประสาทชาก็จะน่าจะเป็นมือเดียว
ครับ
หรือกลุ่มที่อีก สองสาม อย่างที่เจอบ่อยนะเต๋อเขาเรียกว่าเป็น
ครับๆ
Saturday night
Saturday night
อ่า
วันเสาร์เหรอครับอาจารย์ คืนวันเสาร์เหรอครับ
ก็คือ ถูกต้องหรือ Friday night
Friday night คืนวันศุกร์
ก็คือ นอนทับแขนตัวเองนั่นเอง
ในคืนวันศุกร์เสาร์เนี่ยนะ
ก็คือเมาสุราอันนี้เจอบ่อยในประเทศอังกฤษเลย
อ๋อ โอ้ ครับอาจารย์
คือเวลาเมาสุราแล้วก็ไม่รู้ตัวทำให้มีการกดทับหรือนอนทับ
ครับ ครับ
หรือบางทีเส้นประสาทเนี่ยที่อยู่ตามรอย ร่องต่างๆของร่างกายเนี่ยไปกดกับแง่ต่างๆ
ครับ
เช่นไปกดกับขอบประตูไปกดกับขอบพื้น
อ๋อ อ๋อครับๆอืม
ก็ทำให้เกิดการกดที่เส้นประสาท เกิดเส้นประสาทอักเสบ
ครับ
เส้นประสาทชา เส้นประสาทตายเนี่ย
โอ้โฮ
อันนี้เปิดเกิดได้แต่ว่าจะเป็นที่เดียวที่ที่ใดที่หนึ่ง
ครับ
คือเป็นข้างใดข้างหนึ่ง เป็นจุดใดจุดหนึ่งเท่านั้น
อ๋อ ถ้าไปนอนผิดที่ผิดทางนะอาจารย์
ถ้าเป็นนอนผิดที่ถ้าเป็นกลุ่มโรคอื่นๆนะ
โอ้โฮครับ
จะเป็นเฉพาะที่ ถ้าเป็นทั้งร่างหรือเป็นทั้งตัวเนี่ยก็ให้นึกสงสัยไว้ก่อน
ครับ
ว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับยา เกี่ยวข้องกับสารเคมี
ครับ
หรือเกี่ยวข้องกับโรคติดเชื้อ
โอ้ ครับอาจารย์คราวนี้ครับอาจารย์
ครับผม
เวลาที่มีอาการชาในลักษณะนี้แล้วเนี่ย ในเนื้อข่าวเองเขาก็มีการเตือนออกมาด้วยว่า
ครับผม
ห้ามทำให้เกิดแผล หรือว่าต้องระมัดระวังอะนะครับ อย่าให้เกิดแผล เพราะว่าอาจจะลุกลามได้
อืม
คราวนี้ลักษณะของตัวโรคเองเนี่ยอาจารย์
โอ้
มัน มัน มันเป็นยังไงครับ จากช่วงที่มือของเราเริ่มชา
ครับผม
แล้วก็มีแผลจนไปถึง มัน มันดำเนินโรคกันไปยังไงครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยตัวโรคพวกนี้ไม่ทำให้เกิดแผลเองนะฮะ
ครับ ๆ
การอักเสบที่เส้นประสาทแล้วบอกว่าเดี๋ยวมันจะปะทุมาที่ผิวหนังอย่างนั้นหรือเปล่า
ครับ
ไม่ใช่ความเข้าใจที่ถูกต้อง
ครับอาจารย์
คือการอักเสบที่เกิดขึ้นภายในลึกลึกๆในร่างกายเนี่ยเป็นระดับภูมิคุ้มกัน
อ๋อ ครับ
และทำให้เซลล์ที่เซลล์ของใยประสาทที่ทำหน้าที่ขนส่งความรู้สึกเนี่ย
ครับ
มันทำหน้าที่บกพร่องไป
อ๋อ
มันเสียหายไปครับซึ่งอาจจะเป็นชั่วคราวหรือเป็นถาวรก็ได้
ครับ ๆ ครับ ๆ
เพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้เนี่ยคนที่มีโรคนี้เกิดขึ้น หรือภาวะนี้เกิดขึ้นก็จะสูญเสียความสามารถในการไวต่อ
อืม ครับ
สิ่งเร้า
อ๋อ
คือต้องบอกว่าความเจ็บปวดและความเจ็บปวดและความ ความรู้สึกต่อภาวะต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นกลไกป้องกันตัวเอง
ครับ อืม ครับ
เช่นมีเวลามีของแหลมมาจิ้ม
ครับ
เราก็ต้องสะดุ้งหนีหรือเจ็บ
อ๋อ ครับๆ
เวลามีความร้อนเกิดขึ้น เราก็ต้องหลบ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ร่างกายเราตอบสนองช้าลงหรือไม่ตอบสนองเนี่ย
ครับ
ทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายได้
อ๋อ
เช่นแผลฝีหนองต่างจะเกิดขึ้นบริเวณจุดที่ชา
ครับ
มีเข็มตำมีหนามตำก็ไม่รู้
ครับ ๆ
มีดบาดกระดาษบาดของมีคมบาดก็ไม่รู้นะครับว่าเอ๊ะตอนนี้นิ้วเราโดนมีดบาดแล้วนะ
ครับ ครับ
หรือว่ามีเศษหินตำทะลุนิ้วหัวแม่เท้าอยู่เราไม่รู้ตัวเพราะมันชาอยู่
อ้อครับอาจารย์ โอ้
อันนี้จะส่งผลให้เกิดการติดเชื้อได
ครั้บ
เพราะว่าพอเราไม่ไปดูแล
อืม ครับ
เราไม่ไปเอาของแปลกปลอมออก เชื้อโรคก็กัดกินเข้าไปในเนื้อเยื่อเรา
โอ้โฮ
แถมในกลุ่มนี้นะครับ หลายๆกลุ่มเนี่ยพบว่านอกจากปลายประสาทจะอักเสบแล้ว
ครับ
บางทีเส้นประสาทก็ตีบแคบ
อ๋อ
เช่นกลุ่มเบาหวานเป็นต้น
ครับอาจารย์
ทำให้เลือดไปเลี้ยงฝ่ามือฝ่าเท้าได้น้อยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
อื ม
เชื้อโรคก็ยิ่งไม่ตาย เพราะว่า
ครับ
ร่างกายนำเลือดดีๆไปฆ่าเชื้อโรคไม่ถึง
อ๋อครับอาจารย์นี่ก็ถือว่าเป็นการดำเนินโรคที่ค่อนข้างจะน่ากลัวเหมือนกัน
เป็นต้น ครับผม
ถ้าหากไม่ควบคุมนะครับอาจารย์
นะ
การรักษาครับอาจารย์ รักษาหายได้ไหมครับ
ครับผม
โรคปลายประสาทอักเสบ
จริงๆถ้าเป็นกลุ่มที่เป็นการกดทับนะครับไม่ยากอันนี้บอกได้เลยว่ารอ
ครับ ครับ เดี๋ยวก็ดีขึ้นแล้ว
รอ คือเพราะว่าเส้นประสาทจะงอกวันละมิล
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็จะสักพักหนึ่งก็จะค่อยๆตามกลับค่อยเติมจนเต็มได้
ครับครับ
กลุ่มที่ชาจากการนอนกดทับต่างๆนะครับใช้เวลานิดนึง
อืม
วันละมิลก็รอไปประมาณหกเดือน
หกเดือนนะฮะ
บางที่สองเดือนถึงหกเดือนขึ้นไปเพราะว่ามันยาวกว่าจะยาวนี่ใช้เวลา
โอ้โหครับอาจารย์ ครับอาจารย์
แต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มที่เป็นทั้งร่างกายหรือว่าเป็นจากการภูมิคุ้มกันเองเนี่ย
ครับ
โอกาสดีขึ้นได้นะฮะแต่ก็ใช้เวลาเช่นกันอาจจะต้องมีการบำรุงด้วยยา
ครับ อ๋อ
บางประเภท
นี่อาจารย์ครับมีคำถามเข้ามาเขาบอกว่าหลายคนเนี่ยก็เข้าใจนะฮะว่าโรคนี้เนี่ยสามารถรักษาได้หรือว่าสามารถบำรุงได้โดยการรับประทานวิตามินฮะอาจารย์
ครับผม ครับ โอ
อันนี้เนี่ยจ้ริงเท็จประการใดสำหรับการที่มีโรคปลายประสาทอักเสบนะฮะอาจารย์แล้วก็ไปหาวิตามินเสริมเองเนี่ยฮะอาจารย์แล้วก็กินโดยหวังว่าจะกลับมาจากอาการชาคือจะไม่มีอาการชาหรืออ่อนแรง
ครับผม ครับผม ก็ ครับผมเป็นอาการที่เป็นความคิดที่ถูกต้องครึ่งหนึ่งเพราะในกลุ่มที่เป็นภาวะโรคที่เกิดขึ้นจากการขาดวิตามิน
ครับ ครับ
นะครับเช่นกลุ่มขาดวิตามิน บี สิบสอง บี หนึ่ง หก สิบสอง กลุ่มวิตามิน บีกลุ่มไนอาซีนเนี่ยนะครับก็มีโอกาสจะดีขึ้นได้ถ้าเรารับประทานกลุ่มนี้แล้วก็รวมทั้งข้าวซ้อมมือ
ครับ อืม ครับครับ โอ้
แล้วก็พวก อาหารที่ไม่ไม่ขัดเม็ดสีนะฮะหรือโฮเกรนต่างๆเนี่ย
ครับครับ ครับ
ช่วยได้แต่ขณะเดียวกันถ้าเป็นกลุ่มที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากภาวะนี้แต่เป็นกลุ่มที่เกิดขึ้นจากการอักเสบ
ครับอาจารย์
นะครับเช่นหลังการติดเชื้อไวรัสเป็นต้นกลุ่มยาบำรุงต่างๆนี้เนี่ยอาจจะช่วยไม่มาก
อ๋อ ครับ
อาจจะช่วยไม่มากอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ที่ที่ยังไงก็ตาม
อืม ครับ
การรับประทานยากลุ่มนี้ถ้าไม่รับประทานต่อเนื่องยาวนานเกินไปไม่ปริมาณมากเกินไปก็ไม่ได้มีข้อเสีย
ครับ ครับ โอ้นะฮะ
นะฮะสามารถจะรับประทานได้เช่นกัน
ครับ
นะ
นี่เอาละฮะข่าวแรกผ่านไปเรียบร้อยมาต่อกันที่ข่าวที่สองครับพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศจีนถ้าพูดถึงประเทศนี้เนี่ย
ครับผม
เราก็มักจะมีข่าวแปลกๆมาให้คุณผู้ชมได้ตกใจกันอยู่ตลอดเล้ยฮะอาจารย์ล่าสุดก็เป็นเรื่องราวของเด็กจีนที่มีอาการสะดุดล้มนะครับไม้เสียบลูกชิ้นครับทิ่มทะลุสมอง
โอ ครับ อืม โอ
โอ้โหนี่อาจารย์แค่
้ อ๋อนึกออกกินลูกชิ้น
กินลูกชิ้นเนี่ยแหละฮะอาจารย์ฮะสำนักข่าวต่างประเทศรายงานครับว่าอุบัติเหตุนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่เมืองเย่หยางนะฮะก็มณฑลหยูหนานประเทศจีนครับเด็กชายหลี่ไข่อี้นะฮะวัยหนึ่งขวบครึ่งออกไปวิ่งเล่นกับเพื่อนหลังจากที่กินข้าวเสร็จเนี่ยนะครับแต่ว่าในปากเนี่ยก็ยังคาบไม้เสียบลูกชิ้นเอาไว้แล้วก็เกิดสะดุดล้มระหว่างเล่นกันครับไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยก็เลยแทงทะลุเพดานปากนะฮะทิ่มเข้าไปในเนื้อสมองถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนนะครับนายแพทย์หลิวจินฟางแพทย์เจ้าของไข้เนี่ยก็กล่าวว่าสามารถนำไม้ออกจากสมองเด็กนะครับได้อย่างปลอดภัยโดยไม้เสียบลูกชิ้นที่แทงเข้ามานั้นเนี่ยทะลุเข้าไปในเนื้อเยื่อสมองราวสองเซนติเมตรครับโชคดีที่ไม่ได้สร้างความเสียหายให้แก่ระบบสมองส่วนใหญ่หรือระบบประสาทใดๆของน้องคนนี้นะฮะ
แล้ว ครับผม อืม โอ้ โอ้โหเอ๊ะแต่ว่าแนว
น้องหลีน้องหลีนี่อาจารย์
แนวที่ปักนี่อ๋อ
โอ้ ย แล้ว คือ ต้องบอกว่าไม้เสียบลูกชิ้นของน้องหลี่เนี่ยนะฮะไม่ได้เป็นไม้เสียบลูกชิ้นธรรมดาแต่ว่าเป็นไม้เสียบลูกชิ้นที่ใหญ่มากเหมือนกัน
ครับ ใหญ่มากแข็งแกร่งมากเลย
นี่ วันนี้อาจารย์จะพาพวกเรามาดูกายวิภาคด้วยใช่ไหมอาจารย์ว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในลักษณะนี้เนี่ยแท้จริงแล้วเข้าไปได้ยังไงแล้วทำไมน้องถึงรอดชีวิต
กายวิภาคด้วยคือ อ่า คืออันนี้ไม่ใช่น้องหลี่นะฮะอันนี้ไม่ใช่น้องหลี่
ไม่ใช่ฮะอาจารย์ ตอนนี้มีชื่อไหมฮะอาจารย์
อันนี้เป็น น้องโมเดลน้องโมเดลน้องโมเดลซึ่ง
น้องโมเดลน้องโมน้องโมน้องโมอาจารย์
อยากเชิญชวนให้ผู้คนให้คุณผู้ชมลองช่วยกันตั้งชื่อมาเหมือนกัน
ครับครับ
นะฮะซึ่งเราก็ลงทุนเลยทีเดียวนะรายการเรา
ลงทุนในนั้นโอ้
โอ้โหมีโมเดลนี้นะครับเรียกว่าทั้งร่างกายเลย
ครับ
มาดูกันแล้วกันอันนี้ก็เป็นโมเดลส่วนของกระโหลกศีรษะและสมองนะครับก็จะเห็นว่าในภาพนี้ก็เป็นภาพของตัวอย่างเมื่อสักครู่จะเห็นว่าตัวไม้เสียบลูกชิ้นนะครับเข้าจากบริเวณปากนะครับแล้วก็ตรงลึกเข้าไปนะฮะถึงบริเวณฐานของสมองด้านหลังด้านหลังนะฮะ
ครับ นี่ฮะ ครับ อ๋อครับอ๋อเสียบเข้าไปอย่างนี้นะฮะอาจารย์
อ่าซึ่ง
ตอนแรกผมนึกว่าเสียบทะแยงขึ้นไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่นะครับโอ้โหถ้าแนวนี้ต้องเข้าจมูก
โอ้ครับ
ถ้าแนวนี้สามารถจะเข้าจมูกได้นะครับแล้วก็ขึ้นสู่สมองส่วนหน้าแล้วก็ส่วนบนนะฮะแต่ว่า
ครับ อันนั้นถึงชีวิตไหมฮะ
ถึงชีวิตได้หมดเลยเต๋อนะฮะจริงๆอันตรายได้หมดเลยเพราะว่านอกจากอันตรายที่เกิดขึ้นจากการที่ไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยทะลุเข้าไปแล้วอาจจะไปโดนเส้นเลือดใหญ่
โอ้ ครับ
ที่เลี้ยงสมองอันนี้ถ้าเลือดออกมากเนี่ยถึงกับเสียชีวิตได้
อ๋อ ครับ
โดยหลักการแล้วเนี่ยนะครับก็แนะนำเลยว่าเมื่อพบประสบเหตุนะผู้ที่มีพยันตรายบริเวณหน้าศีรษะลำคอและมีสิ่งแปลกปลอมซึ่งสามารถจะเคลื่อนย้ายไปพร้อมผู้ป่วยได้เนี่ย
ครับ
อย่าดึงออก
อืม
บางคนบอกโหเห็นแล้วขัดตาเห็นไหมฮะน้องคนนี้เนี่ยเขาไปหน้าห้องฉุกเฉินแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ยังมีไม้คาอยู่ในปาก
คาอยู่นะฮะ
นะเขารู้กันเลยว่าของพวกนี้ต้องไปดึงออกที่ห้องผ่าตัดเท่านั้น
อ๋อ อาจารย์อันนี้จริงๆต้องบอกว่าทุกกรณีทุกอวัยวะไหมฮะอาจารย์
ครับผม ใช่แล้ว
ไม่ใช่เฉพาะบริเวณศีรษะเท่านั้น
ใช่ครับ
จะเป็นที่แขนขาตับไตไส้พุงในท้อง
อ่า
ให้คาเอาไว้อย่างนั้นเดี๋ยวให้คุณหมอจัดการ
เช่นเห็นเต๋อเนี่ย เดินไปปุ๊บเห็นเต๋อมีไหมมีตะเกียบเสียบอยู่ที่หน้าอกเงี้ยนะฮะก็อย่าไปดึงออก
ครับ ครับ อย่านะฮะปล่อยเอาไว้อย่างนั้น
อย่า ปล่อยเอาไว้งั้นเลยสักสองปี
ครับเวลาผมกินบะหมี่ผมจะได้ดึงออกมากินเอง
ดึงออกมา ไม่ได้เดี๋ยวลมรั่ว
<laughs> อ๋อครับอาจารย์
ต้องเสียบไว้อย่างนั้นนะฮะ
ครับ
คุณผู้ชมคือต้องไปอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ก่อนเพราะว่า
อ๋อ ครับ
เลือดที่ออกเนี่ยเป็นก๊อกนะคุณผู้ชม
โอ้เยอะเลยใช่ไหมครับอาจารย์
โอ้โหหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงสมองนี่มีขนาดประมาณสี่มิลลิเมตรถึงห้ามิลลิเมตร
ครับอาจารย์
แล้วก็เลือดพุ่งได้เป็นเป็นน้ำพุทีเดียว
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นคือไม่ใช่ไม่จำเป็นห้ามต้องบอกว่าห้ามเลยดีกว่าห้ามเลยดีกว่า
ห้ามเลยห้ามเลยนะฮะอาจารย์
ห้ามดึงวัสดุแปลกปลอมดังกล่าวเนี่ยออกจากผู้ป่วย
ครับ
ก่อนที่จะได้รับการดูแลโดยอย่างปลอดภัยโดยบุคลากรทางการแพทย์แล้ว
ครับครับอาจารย์
แล้วก็ถ้าจำเป็นต้องตัดไปด้วยก็ตัดไปเลยเช่นมีอะไรหนักๆอยู่ด้วยก็หิ้วไปด้วยกัน
โอ้ โอ้ครับ
ไม่เป็นไร
ครับ
นะเราเห็นมาหลายกรณีแล้วเช่นเครื่องตัดเครื่องตัดหญ้าหรือว่าเครื่องสูบน้ำอะไรก็เลาะเอาชิ้นส่วนที่เลาะได้เอาไปด้วยกัน
ครับ โอ้โห ตัดมาเลย
อย่าดึงเองอันตรายมากนะฮะอันนี้ก็กรณีนี้น้องโชคดีเพราะว่า
ครับอาจารย์ โอ้โหฮะอาจารย์ ครับ
เข้าไปแล้วไม่โดนไม่โดนส่วนของก้านสมอง
อาจารย์ที่เขาบอกว่าเนื้อเยื่อเข้าไปถึงเนื้อเยื่อแล้วราวสองเซนติเมตรนี่ยังไงฮะอาจารย์
คุณผู้ชม ครับผม ฮะ คือถ้าบอกว่าปกติดีแสดงว่าโดนอยู่ในโพรงน้ำ
อ๋อ
แต่ว่าอยู่ในโพรงน้ำยังไม่จิ้มไปในเนื้อสมองเพราะเนื้อสมองเนี่ยไม่มีส่วนไหนเลยไม่สำคัญ
ครับ อ๋อครับ
โดนเข้าไปเนี่ยนะครับเรียกว่าอันตรายแน่นอนนะฮะแล้วก็
อืม
ที่ตามมาก็คือเรื่องของการติดเชื้อ
ครับ
ไม้เสียบลูกชิ้น
อื้อฮือ
มีเชื้อโรคไหมฮะ
น่าจะมีอยู่แล้วนะฮะอาจารย์
มากมายบางคนไม้เสียบลูกชิ้นย่างไฟมาแล้วคงไม่มีเชื้อโรค
ครับ อืม
ไม่นะครับเชื้อโรคที่อันตรายที่สุดเยอะที่สุดอยู่ในปากมนุษย์เรานี่เอง
มาเยอะเลยนะฮะ โอ้ นั่นสิครับอาจารย์ครับ
นะฮะอ่าโอเคต้องระวัง
โอ้โหอ้าวก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกรณีนะฮะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นบุญของน้องเขาที่รอดชีวิตมาโชคดีนะครับเอาแล้วคุณผู้ชมสองข่าวที่วันนี้เรานำมาอัปเดตกันพูดคุยกันพอหอมปากหอมคอครับ
โชคดี ครับผม
ช่วงหน้ากลับมาวันนี้ช่วง Rama Care ของเรากับกิจกรรม Happy Life เนี่ยนะครับ ผมเนี่ยก็มีสิ่งของ ไม่ต้องบอกสิ่งของอาจารย์มันเป็นสูตรนะฮะ
เหรอ โอ
น้ี่สำหรับคนที่ชอบไป Party ร้อนอย่างกับ Fire
ตื่นเต้นมากเลยคุณผู้ชมปาร์ตี้ยังไงไม่ให้สุขภาพพัง
ฮะอาจารย์ นั่นสิฮะอาจารย์ครับ อยากรู้เดี๋ยวมาติดตามกันช่วงหน้าครับ